สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับ มีกระดาษฝอยเข้ามานะ ใครสนใจกระดาษฝอยนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน มีเข้ามาจำนวนมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นยกกระสอบหรือว่าเป็นปลีกเป็นส่งนะครับ เราก็มีจำหน่ายนะครับ สนใจก็ทักเข้ามาทางเพจหรือว่าทางไลน์ได้เลยนะครับ เนื้อกระดาษฝอยจะเป็นแบบนี้เลยนะ เป็นอย่างนี้ ถ้าสนใจยกกระสอบกระสอบหนึ่งอยู่ที่น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 5 กิโลนะครับ ก็ หรือสนใจเป็นราคาปลีก ใช้น้อยใช้เยอะใช้มาก หรือจะใช้เป็น100 โลเราก็มีจำหน่ายนะครับ ก็ทักเข้ามาได้ ดูเนื้อกระดาษอีกทีหนึ่ง เป็นฝอยอย่างดีนะ สะอาดสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู อันอื่น อันนี้คือเนื้อกระดาษฝอยนะ เป็นสีปนนะ มีหลายสี สีเหลือง สีเขียวอะไรพวกนี้ ก็ทุกกระสอบก็จะเหมือนกันเลยนะครับ ลองดู ใครที่สนใจสั่งซื้อก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับ